สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ช้างก็จะเอาหลักสิบบนมาลงให้ก่อนนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะเอาหลักหน่วยบนไม่เป็นไรเนาะเราสลับไปสลับมาดีกว่านะคะก็อ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะคำนวณขึ้นมาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขหน้าคอสามนะคะ7บวก8ก็เป็น15นะคะ5มาบวก8ก็เป็น13ไอ23นะคะ3มาบวก2ก็เป็น27ใช่หรือเปล่านะ6ผิดเปล่าเนี่ย6เป็น3เป็น4เป็น5อ๋อลงท้ายเลข5ค่ะท่านผู้ชมไม่ผิดค่ะลงท้ายเลข5นะคะ เอา5มาวางแล้วก็บวก5แต้มก็เป็น0นะคะ0บวก8แต้มนะคะก็เป็น8นะคะท่านผู้ชม หลักสิบของเราตัวที่เข้านี่ทำไมพี่ช้างไปเขียนอยู่ข้างหลังเนี่ยตอนแรกว่าจะเอามาลงเอามาวางเป็น2ตัวบนด้วยนะคะก็เลยวางเป็นแบบนี้เลยนะคะเนาะ ถ้าไม่ได้วาง2ตัวก็เอามาวางตรงนี้ก็ได้นี่เนาะ เอายังไงดี อย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ช้างจะมาวางนะคะ แล้วก็ จะเป็น0เป็น8นะคะ ก็เข้าที่ตัวนี้นะคะ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะคะเป็นแบบนี้นะตอนแรกว่าจะจับคู่แบบนี้แหละค่ะแต่ยังไม่ได้จับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาจับคลิปหน้ากันนะคะ มางวดที่2กันค่ะ ไฟมันยังไงมันไม่ค่อยแจ้งนะ3บวก8ก็เป็น11นะคะลงท้ายเลข1 1บวก8ก็เป็น9นะคะ9มาบวก7ก็เป็น16นะคะท่านผู้ชม16 6มาบวก2ก็เป็น18ใช่ไหมคะ18ลงท้ายเลข8ก็แล้วกันนะคะเอา8มาวางนะคะ8แล้วก็3ค่ะ3บวก8ก็เป็น1ค่ะ ก็เราก็เอา เลข8มาวางอย่างนี้นะคะ ออกตัวนี้เลยนะคะแล้วก็ออกตัวนี้เลยนะคะ มาดูงวดที่ 3กันค่ะ 7บวก บวก3บวก3ก็เป็น6เนาะ6บวก7ก็เป็น13นะคะ มาบวก7ก็ยังเป็นไปเป็น0นะคะ0ไปบวก0ไปบวก2ก็เป็น2ค่ะ เป็น2นะคะ เอา2มาวางค่ะ2แล้วก็7นะคะ7บวก8ก็เป็น5ค่ะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเราก็เอา2เนี่ยมาวางก่อนนะคะ2แล้วก็7ค่ะ7แล้วก็5นะคะ อาจจะลายตานิดหนึ่งใช่ไหมคะ ออกที่ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ออกตัวนี้ค่ะ เขาขยับลงมาสักนิดหนึ่งนะคะสองงวดที่ผ่านมาเขาออกด้านบนนะคะ เรามาดูงวดต่อไปกันค่ะ งวดต่อไปงวดที่4กัน6นะคะ บวก9ก็เป็น15 5มาบวก9ก็เป็น24นะคะ อันนี้9บวก6บวก9บวก9ก็ลงท้ายเลข4นะคะ4มาบวก2ก็เป็นลงท้ายเลข6ใช่ไหมคะ6ไปบวก2คงที่ก็เป็น8ใช่ไหมคะ เป็น8นะคะ8แล้วก็เป็น3ค่ะ3แล้วก็เป็น1นะคะ เอา8มาวางนะคะ แล้วก็3วาง1วางนะคะ ไอ้ที่ทำแบบนี้ก็หมายถึงว่า เป็นหลักสิบอยู่ในกลางแบบนี้นะคะ เข้าที่ตัวนี้ค่ะ เข้าหลักร้อยด้วยนะคะ เริ่มขยับมาข้างล่างแล้วนะคะ มาดูอีกงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ3นะคะ อันนี้บวก4บวก4ก็เป็น8เนาะ8บวก3ก็เป็น11นะบวก4ก็เป็น15บวก2ก็เป็น7นะคะ7บวก5ก็เป็น2ค่ะ2บวก8ก็เป็น0ค่ะ เอา7มาวางก่อนค่ะ7แล้วก็เป็น2ค่ะ2แล้วก็0นะคะ ออกตัวล่างด้าง ตัวล่างเหมือนกันนะคะ ขยับมาข้างล่างเราเห็นไหมคะ เข้า2ตัวเลยนะคะ เรามาดูงวดไหนที่เขาเข้าสองตัวบ้างนะคะ งวดนี้มีแค่ตัวเดียวเนาะ มาตัวเดียวเนาะ บางงวดก็มีแถมมาด้วยนะคะ บางงวดก็มีแถมด้วย งวดนี้ก็มาตัวเดียว งวดนี้มาสองตัวเลยนะคะ มีแถมมาอีกหนึ่งตัว งวดนี้ก็มีแถมมาอีกนะ เรามาดูงวดที่จะมากันงวดต่อไปนี้นะคะ ว่าจะมีตัวไหนแถมมาบ้างนะคะ 4 บวก 4 ก็เป็น 8 นะคะ 8 บวก 6 ก็เป็น 24 นะคะ 24 24 บวก 2 ก็เป็น 26 ค่ะท่านผู้ชม เอา 6 มาวางนะคะ 6 แล้วก็ 1 นะคะ 1 บวก 8 ก็เป็น 9 นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้ประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณนี้ แต่เขามาตรงกับเลขวิ่งของเรา เขามาตรงกับเด่นบนของเราสองตัวนี้นะคะ แล้วก็จะให้ดูอีกนิดหนึ่งนะคะ เขามาตรงกับตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ งวดที่แล้วนี่สองสูตรนี่เขาชนกันนะ เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ สองสูตรนี่เขาชนกันนะ งวดที่แล้ว งวดก่อนหน้านั้นเขาออกสูตรละตัวนะคะ ก่อนหน้านั้นนะ ตัวที่งวดนี้เขาเป็นเลข 8 นะ ส่วนตัวนี้เขาเป็นเลข 1 นะคะ แต่ก็มีเลข 8 เช่นกันนะคะ ก็ชนกันอยู่แต่ก็มานะ ส่วนนี้มันมี โอ้ย คิดเบอร์ ส่วนนี้มี 7 กับ 2 ใช่ไหมคะ นี่ก็มี 7 กับ 2 เช่นกันนะคะ ส่วนงวดที่ออกงวดนี้ เขาไม่ชนกันแต่มาคนละตัวนะคะ ส่วนงวดนี้ชนนะคะ ชนสองตัวนะคะ งวดนี้ชนสองตัว ส่วนงวดนี้มาสูตรละตัวนะคะ แต่ก็ตัวชนนี่ไม่เข้านะ ส่วนงวดนี้ค่ะ งวดนี้ แต่เขาชนกันเลข 8 นะ แต่เลข 3 นี่ไม่ชนกันนะคะ แต่ตัวนี้มีเลข 5 กับเลข 8 แต่ชนเลข 8 แต่ไม่ได้มาเลข 8 มาเลข 5 กับเลข 3 นะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันหลักสิบอื่นๆ อันนี้จะเป็นหลักสิบสูตรที่ 1 นะคะ ให้ดูไว้นะคะ แคปไว้ก็ได้นะคะ หลักสิบของเราน่าจะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยหาความมั่นใจอีกนิดหนึ่ง เอาหลายๆ สูตรมาเปรียบเทียบกันนะคะท่านผู้ชมนะ เราจะได้มั่นใจเลยนะคะ ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ท่านจงเฮงจงรวย จงถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ